เรื่องแอบแช่ง เวลามีคนตายจะต้องเกิดความโศกเศร้าให้กับการสูญเสียแบบนี้ แต่ความโศกเศร้านี้ก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนเสมอไป บางคนยังถือเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ โดยเฉพาะแก๊งผีพนัน เพราะในอดีตตามต่างจังหวัด เวลาที่มีคนตาย ศพจะถูกตั้งไว้ที่บ้าน 3 วัน 5 วัน 7 วัน ก็ว่ากันไปตามความต้องการหรือความพร้อมของเจ้าภาพ และในระหว่างที่มีงานศพนั้น ก็มักจะมีการเล่นพนันกันแบบทั้งวันทั้งคืน การเล่นแบบนี้เป็นการเล่นแบบเปิดเผย และจะไม่ถูกจับ เพราะเจ้าภาพได้คุยกับตำรวจแล้ว โดยเหตุผลที่เล่นได้ก็คือ เป็นการตั้งวงเพื่อนอนเฝ้าศพ จะได้มีคนอยู่เป็นเพื่อนศพ และทำให้งานไม่วังเวง จึงมักจะเห็นได้ว่าถ้าบ้านไหนมีงานศพ บ้านนั้นจะมีวงการพนันตั้งอยู่ และการเล่นการพนันในงานศพนั้น มันก็มีความเชื่อแปลกๆอย่างหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าถ้าบ้านไหนไม่มีคนตาย ก็ห้ามไปเล่นการพนันในเวลากลางคืน และถ้ายิ่งบ้านไหนมีคนป่วยอยู่ ก็ยิ่งห้ามเล่น เพราะเหมือนเป็นการไปสาปแช่ง ให้คนป่วยตายเร็วยิ่งกว่าเดิม ตอนแรกที่ได้ฟังโก้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก แถมยังคิดว่าเขาคงกลัวว่าจะติดการพนันมากกว่าเพราะที่ผ่านมาโก้ก็แอบไปเล่นไพ่กับเพื่อนมาตลอด แต่ก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไร จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง ยายของโก้ป่วยหนัก และช่วงนั้นแม่ต้องไปธุระในเมือง โก้จึงอยู่กับยายลำพัง จึงทำให้โก้ถือโอกาสชวนเพื่อนๆ มานอนค้างที่บ้าน และแน่นอนว่าพอมารวมกลุ่มกันได้ เพื่อนๆก็ตั้งวงเล่นไพ่กันทันที โดยมีโก้เป็นเจ้ามือคอยแจกไพ่ และก็มีเพื่อนที่ตามมาร่วมวงกัน 3-4 คน ในขณะที่ทุกคนกำลังเล่นไพ่อยู่เพลินๆ โก้กับเพื่อนก็ได้ยินเสียงยายไอออกมาจากห้อง เพื่อนจึงบอกโก้ว่าให้ลุกไปดูยายก่อนไหม ทำไมยายไอถี่จัง ตอนนั้นโก้ก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่ายายนอนใส่เครื่องช่วยหายใจ และนอนแบบไม่มีสติอยู่หลายวันแล้ว แล้วทำไมวันนี้แกถึงไอออกมาได้ พอเพื่อนทักโก้จึงตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องยาย และพอเปิดประตูเข้ามา โก้ก็ตกใจนิดหน่อย เพราะว่ายายลุกขึ้นได้แล้ว แกลุกขึ้นและมองมาที่โก้ พร้อมกับบอกโก้ว่าปวดฉี่ จากนั้นแกก็เอามือแกะเครื่องช่วยหายใจออก แล้วก็ลุกขึ้นมาเดิน พร้อมกับลากที่ห้อยน้ำเกลือมาด้วย โก้ตกใจมาก จึงรีบวิ่งเข้าไปพยุง แล้วบอกให้ยายฉี่ตรงนี้เลยก็ได้ เพราะใส่ผ้าอ้อมไว้ให้แล้ว ซึ่งแกก็ไม่ยอม แกพยายามจะเดินออกมานอกห้องให้ได้ ส่วนโก้เองก็ไม่อยากให้ยายออกมา เพราะโก้กลัวว่ายายจะออกมาเห็นว่าเพื่อนเล่นไพ่อยู่ โก้จึงโผล่หน้ามาส่งสัญญาณให้เพื่อนรีบเก็บ และโชคดีที่เพื่อนๆเก็บไพ่ทัน โก้จึงกลับไปพยุงยายให้เดินผ่านเพื่อน เพื่อไปฉี่ และพอยายเดินมาถึงตรงที่เพื่อนๆนั่ง ยายก็หยุดแล้วค่อยๆมองหน้าแต่ละคน พร้อมพูดว่าอยู่กันหลายคนก็ดี จะได้ไม่เหงา อยากเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะเวลานี้เล่นได้อยู่แล้วแต่เวลาที่ห้ามเล่นก็คือห้ามเล่นเข้าใจไหมพอยายพูดจบเพื่อนๆก็ทำหน้างงแล้วมองมาที่หน้าของโก้ซึ่งโก้เองก็งงเหมือนกันว่ายายหมายถึงอะไรก่อนที่เขาจะพายายไปห้องน้ำพอถึงห้องน้ำยายก็บอกว่ารอในนี้แหละเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อมเลยโก้จึงวิ่งกลับมาที่ห้องยายเพื่อจะมาหยิบผ้าอ้อมอันใหม่แต่พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บโก้ก็ช็อกจนเกือบเป็นลมเพราะสิ่งที่โก้เห็นก็คือยายยังนอนอยู่บนเตียงพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจโก้จึงช็อกสุดขีดว่าแล้วคนที่เขาพยุงไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้คือใครโก้เผลอร้องออกมาจนเพื่อนๆรีบวิ่งมาดูและทุกคนก็ช็อกไปตามๆกันด้วยความสงสัยมีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งย้อนลงไปดูที่ห้องน้ำแล้วก็ไม่เจอยายทุกคนเลยพากันตกใจมากขึ้นจนป้าที่อยู่ข้างบ้านวิ่งมาดูว่าเด็กๆส่งเสียงร้องทำไมซึ่งพอป้ามาถึงป้าก็ขึ้นมาดูยายแล้วก็บอกโก้ว่ายายตายแล้วให้รีบโทรตามแม่กลับมาจะได้มาดูยายและจัดการเรื่องงานศพพอพ่อกับแม่รับสายไม่นานนักพ่อกับแม่ก็กลับมาวันรุ่งขึ้นแม่ก็จัดการเรื่องงานศพส่วนโก้ก็อยู่ในอาการที่เสียใจและสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นในงานศพคืนแรกก็มีคนมาเล่นไพ่ข้างๆโลงศพยายโก้จึงมองไปที่วงไพ่นั้นจนแม่เดินมาบอกว่าถ้าอยากเล่นก็ไปเล่นตอนนี้เล่นได้แล้วพอแม่พูดจบโก้ก็น้ำตาร่วงแล้วก็หันไปมองหน้าแม่จากนั้นเขาก็เล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่ยายจะตายให้แม่ฟังซึ่งพอแม่ฟังจบแม่ก็นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจแล้วเอามือมาโอบไหล่โก้พร้อมทั้งพูดว่ายายก็ป่วยอยู่แล้วยังจะเล่นอีกพอแม่พูดจบโก้ก็ร้องไห้ทันทีแม่จึงพูดขึ้นมาอีกว่าแม่ก็ไม่อยากจะดุเพราะยายเองแกก็ออกมาเตือนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วว่าเวลาไหนควรเล่นเวลาไหนไม่ควรเล่นแล้วเห็นไหมว่าความเชื่อที่มันไม่น่าเชื่อแต่การที่เรารับฟังและทำตามมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรดีกว่าไปดื้อรั้นฝืนทำแล้วมานั่งเสียใจภายหลังว่าเรื่องนี้มันเกิดเพราะตัวเองหรือเปล่าโก้ก็ฟังแม่ไปปาดน้ำตาไปก่อนที่เขาจะหันไปมองรูปยายพร้อมทั้งพูดขอโทษยายในใจเป็นร้อยๆครั้งและตั้งแต่งานศพยายโก้ก็ไม่เล่นการพนันในบ้านอีกเลยไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนโก้ก็ไม่เล่นแล้วเพราะเขารู้สึกแย่มากๆและคิดไปเองว่าถ้าเขาไม่ชวนเพื่อนมาเล่นไพ่ในคืนนั้นยายก็อาจจะยังอยู่ก็ได้หรือถ้ายายจะตายวันนั้นจริงๆมันก็คงเป็นการจากลาแบบปกติที่ไม่ได้ทำให้โก้รู้สึกแย่ขนาดนี้ก็ได้